เพื่อนๆมาแล้วครับปลาครับร้านที่นายหอยไม่มีหอยให้กินแต่มีปลาแปลก
เออ
ปลาเก๋าชิ้นใหญ่มากลองเลยลองเลยลองเลยดูนะดูนะ
เอ้บอยสั่งอะไรผมเนี่ย
ดูนะปลาเก๋านะ
เฮียไม่สั่งเฮียอะไร
ดูนะ
อะไรก็ได้เนี่ย
เอาแบบนี้
เส้นใหญ่น้ำชามแห้งชาม
สุดยอด
บะหมี่แห้งก็ได้บะหมี่ด้วยน้ำด้วย
มันไม่โดนมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคขอบคุณมาก ยูเซอร์มาร้านนายหอยจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์หัวหินนะนอกจากสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วนะ ก๋วยเตี๋ยวแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พลาดคืออะไร คือหนังปลาทอด พลาดไม่ได้มึงห้ามพลาดเลยมึงต้องกิน สุดยอดนี่ร้านนายหอยนะนายหอยแต่ต้องสั่งหนังปลาทอดโอ้โหดูดิ นี่เรียกว่า ร้อนลวกปากเลยทีเดียว ของดีของดี ของดีของดี
จบรุ่นเดียวกับ ดร.สุชัชวีดร.กับดร.
ใช่
อ๋อเฮ้ยก็อายุเท่าผมไม่ได้48แล้วนี่
แต่ ได้